วันนี้ผมมีหนึ่ง เทคนิคเป็นเทคนิคที่ ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูง ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมีทักษะอะไรมากมายนะครับผมทุกๆคนสามารถใช้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข และทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังบวกในทุกๆวันนะครับผม หนึ่งเทคนิคอันนี้ก็คือว่า เพื่อนๆทุกๆคน ต้องหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง เราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายที่เราต้องทำถูกไหมครับ ตื่นเช้าขึ้นมาบางคนมีครอบครัวก็ต้องเตรียมตัว พาลูกไปโรงเรียนหลังจากนั้นก็ต้องไปทำงานนะครับพบเจอกับงานที่ทำในที่ทำงานเจออุปสรรคการทำงานต่างๆความเครียดอะไรก็แล้วแต่บางคน อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว นะครับธุรกิจส่วนตัวก็ โอ้มีจิปาถะมากมายตื่นมาจะต้องเจอกับงาน ที่เราจะต้องมีคนสั่งการ หรือไม่ก็ต้องคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายคุมเรื่องเกี่ยวกับสต็อกนะครับผมทุกสิ่งอย่างเนี่ยแต่ละคนจะมีงานไม่เหมือนกันบางคนเป็นอาชีพอิสระนะครับก็รับจ้างอิสระวันนี้มีงานมีคิวจำเป็นจะต้องมีการแบ่งคิวเดินทางจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งทำยังไงให้เรารับงานแล้วไม่ให้มันเสียนะครับ ทุกๆงานที่เจอมันจะต้องมีความเครียดเกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับผม เทคนิคที่ผมบอกไปแล้วก็คือว่าไม่ว่ากิจกรรมอะไรที่เพื่อนๆเจอก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องยิ้มและเพื่อนๆต้องเก็บความสุขระหว่างทางนะครับในแต่ละกิจกรรมที่เพื่อนๆพบเจอ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆอาจจะเดินทางไปทำงานตอนเช้านะครับผม อาจจะใช้บริการรถโดยสารหรือว่านั่งรถไฟฟ้า แล้วเราก็นั่งอยู่ปกติ อยู่ สักพักหนึ่งอาจจะมีคนท้องหรืออาจจะมีเด็กเนี่ยเดินขึ้นมา พอเราเห็นปั๊บเราก็ลุกให้เขานั่งทันที แล้วเขานั่งที่ที่เราลุกให้แล้วเขาก็กล่าวคำว่าขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ แค่คำพูดขอบคุณเล็กๆน้อยๆตรงนี้เนี่ย มันทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราได้ทำคุณประโยชน์หรือว่าเราได้ทำอะไรดีๆให้กับ ตัวเองให้กับคนรอบข้าง อันเนี้ยมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆต้องเก็บเอาไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีความสุขทั้งวัน เพื่อนๆอย่าลืมคำคำนี้นะครับผมเคยอ่านหนังสือมาแล้วก็ฟังจากกูรูหลายๆท่านเลยที่เขาพูดมา ความสุขอันยิ่งใหญ่มันเกิดจากการสะสมความสุขอันเล็กๆนี่แหละฮะในแต่ละวันในแต่ละกิจกรรม และความสุขอันเล็กๆเนี่ย มันจะพอกพูนกำลังใจมันจะพอกพูนพลังบวกให้เพื่อนๆสามารถทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันได้อย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องหา อะไรที่เป็นตัวทำให้เรารู้สึกว่า เรา สามารถหาความสุขและมีความสุขได้ในแต่ละวัน หรือแม้กระทั่ง แค่เราเปลี่ยนมุมมองความคิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เพื่อเปลี่ยนมุมมองความความคิดให้มันเป็นบวกให้มันมีความสุขเพื่อนๆจะได้กำลังใจในการทำงานในแต่ละวันยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาฝนตกตั้งแต่ตีห้าเลย สิ่งที่เราต้องเจอในความเป็นจริงคือรถติดเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้แน่นอนครับเรื่องนี้แต่ถ้าเราไปคิดว่ามันรถติด แล้วเมื่อไหร่จะไปทำงานทันมันจะสายไหมแล้วมันจะต้องไปติดบนรถอีกเหนอะหนะเฉอะแฉะคือคิดแค่นี้ไปถึงที่ทำงานมันก็พกพาความรู้สึกแย่ๆเข้าไปที่ทำงานแล้วงานที่เราทำทั้งวันเนี่ย มันก็เครียดครับ เชื่อผมไหมครับว่ามันจะเครียดทั้งวันเลย แต่ถ้าเราคิดใหม่ ตื่นมาตีห้าแล้วไงครับ ฝนตกลงมา โอ้ อากาศเนี่ยเย็นแน่นอนเราก็ถือว่าเราได้พบเจอกับอากาศที่มันเย็นๆความรู้สึกเย็นๆน่ะมันทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น และช่วงเวลาที่เรานั่งรถไปทำงานหรือขับรถไปทำงานในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ย เราสามารถ เลือกฟัง หรือว่า เอ่อเปิดคลิปที่มันให้กำลังใจในระหว่างวันได้ช่วงเวลาที่เรา เสียเวลาไปกับบนท้องถนนเนี่ยเราสามารถเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาฟังคลิปมาฟังเนื้อหาที่ให้กำลังใจเรา ตรงนี้ครับแค่เปลี่ยนวิธีคิดแค่นี้เอง เพื่อนๆทราบไหมครับว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้กำลังใจในการทำงานทั้งวัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ความคิดหรือว่ากำลังใจเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้มุมมองของความรู้สึกข้างในเราเนี่ยมันสร้างพลังบวกให้กับเพื่อนๆแล้ว นะครับก็ลองดูครับเราเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปใช้ดูแล้วก็ ลอง ลองพิมพ์มา feedback กันด้วยนะครับว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ไปทำดูแล้วเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองเอามาแชร์กันนะครับผมผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ หวังว่า ไม่มากก็น้อยเนี่ยครับผมเพื่อนๆน่าจะได้ ผลลัพธ์ที่ดีและก็เป็นผลลัพธ์ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปได้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพจของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมผมจะ มาผลิตคลิปแล้วก็ผลิตเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาในการให้กำลังใจนะครับผมรวมถึงวิธีในการที่จะทำให้แต่ละเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีการสร้างแรงบันดาลใจคิดพลังบวกได้ยังไงในแต่ละคลิปถัดๆไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ